คนิกาา่งามนะนงไปปักเขาเนี่ยาคำพีมุตฉาปักคณิกานะครับก็เป็นคำพีที่ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับโรคทางระบบทางเดินปัสสาวะแล้วก็โรคทางสืบพันธุ์นะครับระบบสืบพันธุ์โอ้ี่ตรงน่ัฟังฮแล้ว คำพีนี้ก็จะกล่าวถึงคําว่าทุราวสามสิบสองจำพวกเราเคยได้ยินคําว่า,า,วา,าวทุราวสาตรงไหนมาแล้วเคยได้ยินที่ไหนะในีใน่กัรตรีการตรีทุราวภาษากล่าวถึงทุราวสาในทุราวสาเนี่ยจริงๆมีทั้งหมดสามสิบสองจำพวกแต่แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือนะฮะเป็นทุราวสาษาสิบสองจำพวก แล้วก็ปรมมหายี่สิบนะฮะสามสิบสองเนี่ยแบ่งออกเป็นสิบสองกับยี่สิบนะครับทุลาราศาอันแรกก็ชื่อเหมือนกับกับตัวตั้งของเขาคือทุลาราาสิบสองจำพวกแล้วก็ปรมมหาคําว่าปรมมีหาเราเจอที่ไหนในพิกัดยาสตากปรมมหานะนี่ทุลาราาสิบสองจำพวกนี่ก็คือแบ่งออกเป็นทุลาราาสี่จำพวกย่อยลงไปอีกกับมุตคาตมุตกิจ นะมุตคาดกับมุตตะกิจอันนี้แหละเราจะมารู้จักคําว่ามุตคาดมุตตะกิจกันได้ยินกันมุตตะกิจแลดูขาวมันคืออะไรนะเป็นโรคที่เกี่ยวกับทางทางทางเดินระบบเกิดพันนะฮะระบบทางเพศแล้วก็คําว่าปรามิหะก็จะแบ่งเป็น5กลุ่มนะครับก็คือเป็นสันตคาสสีจำพวกเป็นอุปทมสีนะครับ องคสูไสด้วนช้ำรั่วเนี่ยเป็นคำที่จะฟังกันนะองคสูองคสูสี่จมพวกว่าอนองค์ะองค์ะแต่นี้มาดูท่าคำว่าทุเราวสาสี่จมพวกแรกก่อนแล้วข้อสอบชอบออกตรงนี้มากป้าปฏิบัติที่ออกข้อสอบว่าคนที่มาปัสสาวะออกมาเป็นสีแดงนะเรียกว่าโรคอะไร จะใช้ยาอะไรรักษาเนี่ยโอ้นะฮะทุเราภาษาสีพวกพวกแรกคือพวกที่ปัสสาวะออกมาแล้วเป็นสีขาวขุ่นด่งน้ำข้าวเช็ดคือสมัยก่อนเนี่ยเราเราไม่รู้ว่ามันเกิดสาเหตุอะไรเราก็เลยสังเกตว่าเวลาปัสสาวะออกมาสีอะไรก็ตั้งชื่อโรคมันตามนั้นใช่ไหมดูสังเกตจากสีของมันนะก็คือปัสสาวะออกมาเป็นสีขาวขุ่นด่งน้ำข้าวเช็ดอันนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มหนึ่งก็คือปัสสาวะออกมาเป็นสีเหลืองนะดังน้ำขมิ้นสดเลยโอ้เหลืองมากนะแสดงว่าต้องมีระบบทางไตระบบอะไรผิดปกตินะครับหรือปัสสาวะออกมาเป็นโลหิตสดสดแดงดังน้ำฝังต้มเลยนะนะเกิดอะไรขึ้นมะเร็งหรือเปล่านะะเกิดจากไตหรือเปล่านะไต,อ,นะตอักเสบกลวยไตยอักเสบอะไรมก็เกิดขึ้นได้นะถ้าเทียบกับแผนปัจจุบัน แต่โบราณไม่รู้เพราะฉะนั้นมันเหมือนกลุ่มสุ่มว่าเป็นอาการมองจากอาการแล้วตั้งชื่อลักษณะอาการที่หรือบางครั้งปสัสสาวะออกมาเป็นสีดําเลยอุ้ยใครออกปสัสสาวะมาสีดําเลยนี่นนมาเสงมันเลงแล้วนะดังน้ําครามหรือน้ําครามัมน้ำครัมนะครับอันนี้เป็นสีพวกแรกนะอันก็ต้องจําว่าทุลาาภาษาสีพวกปสัสสาวะออกมาสีขาวสีเหลือง,ส,องสีเลือดสดหรือสีดํา นะจำชื่อจำกลุ่มไม่ได้ก่อนแยกกลุ่มไม่ได้ก่อนครับฮะทุรศภาษี่แปลว่าน้ำปสัสสาว,สวชั่วครับก็แปลว่าน้ำสระปัสสาวะชั่วครับนี่ครับมันชั่วมันเลยสีเปลี่ยนแปลงเนี่ยคำว่าทุเราภาษาเนี่ยอาการคุณดูอาการคนที่เป็นโรคทุเราภาษาเนี่ยจะมีอาการปวดหวัวเน่านะนแสบองกชาต ก็คือเนินตรงนี้เนินตรงนี้เราเรียกหัวหนาโมนพิวบิสมนพิวบิสนะฮะเรียกมนพิวบิสแสบองคชาตสบัดร้อนหนาวนอถามว่าผู้หญิงเป็นได้ไหมเอ้ยโลกนี้ผู้หญิงเป็นได้ยังไงไ <laughs> ผู้หญิงมีองกราชาห้ะก็รู้หัวหนาวแต่มีแสบองกาตชอ่ะ <laughs> จำไม่น่้โลคทุรศภาษาเป็นเฉพาะผู้ชายเดี๋ยวของผู้หญิงมีมีโลกอีกไม่ต้องกลัวอันนี้ให้ผู้ชายเขาก่อนแยงเขาเฉยนะจำอาการไว้บางทีเขาสอบออกมามีอาการปวดหัวหนาวแสบองคชาตสะบัดร้อนหนาวปัสสาวะออกมาเป็นดังน้ำคามจะวินิจฉัยว่าเป็นอะไรก็ต้องตอบว่าโรคทุเราภาษา ซึ่งปัสสาวะออกมาเป็นสีครามดังน้ำครามหรือน้ำครามว่าไปตามนั้นเลยอันนี้คือชื่อโรคแล้วมียารักษาด้วยนะครับจํายาด้วยออกเกือบทุกปีเวลาคนไปสอบภาคปฏิบัติเอจํายาไปด้วยต่อไปกลุ่มที่สองของทุเราภาษาคือมุตตะคาตอันนี้อ่ะทายที่โรคผู้หญิงหรือผู้ชายน,นะครับมุตนะมตะค่า <c oughs> จริจริง มุตคาเนี่ยก็คือปัสสาวะอ่าเขาแบ่งเป็นสี่อย่างพวกเหมือนกันดูที่ปัสสาวะออกมาเหมือนกันเวลาปัสสาวะออกมาเป็นสีแดงขุ่นข้นให้ปวดให้เสียวเป็นกําลังปวดเสียวแถวไหนอ่ะนะแถวท้องน้อยแถวท้องอะไรเงี้ยปวดเสียวมากเลยนะเพราะนั้นเจ้าอเวียงเป็ไนไงปวดเสียวมากเลยใช่ไหมสะทานไปทั้งตัวมันมัหนหา<น>ยไปแล้วแต่ว<น>่ามันปวดเอ่อข้อเยี่ยวอ่ะ นยาอาจารย์หมอเดียวอยู่อ,อยู่เลยใช่ไหมโอเคนะครับก็ปัสสาวะออกมาสีแดงขุ่นข้นให้ปวดเสียวเป็นกําลังนะแสดงว่าปวดมากไหมแล้วแดงขุ่นข้นด้วยมุตค่าพวกที่สองคือปัสสาวะออกมาแดงขุ่นข้นเป็นโลหิตช้ำเป็นปนโลหิตสดสแสดงมัน,ปนไปงะอาจจะออกเป็นน้ําเหลืองน้ําหนองปนกันทั้งสดทั้งของเก่านะดูจากอาการหนักไหมหนักนี่เกิดจากการบาัเเชื้ออ ไม่แน่ปสัสสาวะออกมาแดงขุ่นข้นเป็นหนองช้ำขุ่นข้นด้วยเป็นหนองด้วยอาจจะนานหน่อยแล้วเริ่มติดเชื้อนะ,อนอะปะสัสสาวะออกมาแดงขุ่นข้นสีดําดุดน้ําครามให้ทายซิโรคนี้เกิดจากอะไรดูจากอาการม,มุตตะคาดก็คือถูกอสาเหตุก็คือถูกก,ถก,กระทบชอกช้ำ โดนรถชนโดนเตะโดนฝ่าเท้าใครก็ว่าไปอุบัติเหตุเหยขานนะฮะสำแดงโทษโดยการเกิดอาการอะไรบ้างครับ,รบให้ขัดปวดสองราวข้างเส้นปัตตคาตก็คือปวดหลังแนวหลังหรืออาจจะแนวหน้าท้องข้างๆครับแล้วก็เสียดแทงไปในอกบางทีมันจะเสียดเหมือนอะไรเอาอะไรมาทิ่มจากท้องทะลุถึงขึ้นไปถึงอกคำว่าเสียดก็คือเหมือนนไัไนแหลมแหลม เคยเสียดไหมเออนาะมันมันเหมือนเข็มแป๊บขึ้นมานะสําคัญคือเวลาเคลื่อนกลายมิสะดวกเวลาเคลื่อนตัวเป็นไงเหมือนมันยอกอะ่ะนะไม่อยากจะเคลื่อนเลยกินอาหารก็ลําบากกินไม่ได้อาจเจียนตะลมเปล่าถ่ายปัสสาวะออกมาก็ให้ปวดเวลาถ่ายไม่อยากถ่ายเลยใช่ไหมเวลาจะชีนี่เดียวโอ้ยขัดปรดกดกันกําลังยิ่งถ้าใครไอจามด้วยนะ โอ้โหปวดสะท้านเลยครับเออบางทีเป็นเม็ดยอดเป็นเม็ดยัววะสืพันธ์นะเกิดเม็ดขึ้นมาด้วยนี่เกิดจากการอักเสบช่องช้ำเกิดจากกระทบช่องช้ำนะฮะแล้วถามว่าเป็นได้สําหรับใครได้บ้างผู้ชายทั้งผู้หญิงได้ใช่ไหมเพราะอาการอย่างนี้ผู้หญิงทั้งผู้ชายเป็นได้หมดกระทบชอบช้ำเราถูกอุบัติเหตุไปชนเอากระเพาะแถวนี้เข้าใช่ไหมมันก็มุตคาดเกิด กระทบับเส้นมุทคาตส่วนมุตกิจนี่นะอันนี้จะเกิดเฉพาะผู้หญิงสสนะมุตกิจเนี่ยเปิดเกิดเฉพาะผู้หญิงผู้ชายก็หลจะอ,อย่าไปแย่งเขาของเรามีทุเลาภาษาแล้วจะไปแย่งโรคนะครับมุตกิจสี่จำพวกมุตกิจแรกปัสสาวะมาเป็นโลหิตช้ำดั่งน้ําปลาเน่าโอ้ผู้หญิงใช่ไหมปัสสาวะใช่ไหมส่วนใหญ่เรานึกว่ามุต<ค> มุตกิจคืออะไรที่มันเกี่ยวกับมดลูกเสมอไปจริงๆแล้วให้โบราณจริงๆเกี่ยวกับมดลูกด้วยแต่โบราณไม่ได้สังเกตที่ตรงที่ออกอะไรออกมาจากทางมดลูกสังเกตจากน้ําปัสสาวะแต่เดี๋ยวนี้พอคําคว่ามุตกิจเราจะมักเข้าใจว่าเกี่ยวกับมดลูกฤดูขาวช่องคลอดถูกไหมแต่โบราณแล้วเราดูจากน้ําปัสสาวะซึ่งซึ่งมันจะเข้าใจผิดกันนะครับ แต่ในความเป็นจริงก็เป็นไปได้ทั้งมดลูกทั้งกระเพาะปัสสาวะทั้ช่องมันอยู่ใกล้กันใช่ไหมโอกาสติดเชื้อโอกาสอักเสบอะไรได้เหมือนกันนะฮะปัสสาวะออกมาเป็นโลหิตจางดุดน้ําชานมากเห็นไ,ไหมจะเป็นโลหิตช้ําดังน้ำเข้าปลาดัางน้ําปลาเน่าก็ได้หรือเป็นปัสสาวะออกมาเป็นน้ําหนองจางๆดุดน้ํำสาวข้าวอย่างเงี้ยให้สังเกตที่น้าปัสสาวะ หรือปสัสสาวะออกมาเป็นเมือกคล่องๆขัดๆด,ดูดน้ำมูกไหลออกมาเวลาปสัสสาวะออกมาก็เหมือนเป็นเม,มือกแทนที่จะเป็นน้ําให้หยดย้อยนะครับเป็นหยดๆนะฮะเป็นไหลเหมือนน้ามูกออกมาเลยอันนี้เราเรียกมุตตะกิดนะครับมุตตะกิดซึ่งเห็นไหมไม่ได้ไม่ได้พูดถึงตัวมดลูกนะจะจะเน้นที่น้ําสีน้ําปัสสาวะลักษณะสีและกลิ่นใช่ไหมสีกลิ่น ของน้ำปสัสสาวะใช่ไหมคำนั้นคําว่าทุราภาษาคือน้ําปัสสาวะชั่วซึ่งพูดถึงเกี่ยวกับน้ําปัสสาวะทั้งนั้นเลยทั้งสิบสองว่าสิบสองอย่างคือทุราภาษาสี่มุตตะคามุตตะกิดอย่างละสี่ใช่ไหมพูดถึงน้ําปัสสาวะทั้งหมดแต่น้ําปัสสาวะที่สาเหตุมาเกิดจากอะไรบ้างนะฮะอันนี้ <c oughs> ใช่ก็เหมือนบางทีเหมือนกับจะเป็นฤดูข่าว ก็อาจจะเป็นอย่างเดียวได้ก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละเพราะว่าโบราณไม่รู้ว่ามันเกิดออกมาจากช่องไหนก็เลยมองเห็นไอ้ส่วนที่มันออกมาแล้วแต่นี่แต่ความเป็นจริงมันอาจจะเกิดจากมดลูกก็ได้ใช่ไหมมันช่องมันใกล้กันนะบางทีเราก็ไม่ได้สังเกตอาจจะไม่ได้มีการตรวจภายในใช่ว่าไม่หาว่าไอ้ช่องไอ้น้ำนี่มันออกมาช่องไหนกันแน่ใช่ไหมก็ดูจากน้ําที่มันออกมาเลยมันก็เป็นจุดท so, so. like so. mm ี hmm. ่ ไม,ไม,ไม่ไม่ตรงคือมันมันกว้างมากมันกว้างกันไปนะอันนี้ก็คือทุรววสาทั้ง10บสองอย่างซึ่งเป็นแบ่งเป็นทุรววสาสี่มุตคาสีแล้วก็มุตกิจสี่ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นนะ,ะอาการเป็นไงบ้างครับคนที่เป็นอย่างนี้ก็คือเจ็บขัดนะ,ะทั้งเจ็บทั้งขัดนะเวลาปัสสาวะก็ไหลยหยดย้อยออกมาคือมันออกมาบางทีก็ขัดขัดใช่ไหมไม่เต็มที่ใช่ไหม ที่อยากจะฉี่ก็ไม่ฉี่อาจซึมหยดออกมาเวลาออกมาเวลาขับถ่ายก็ออกมานิดเดียบปวดหัวเนาอ่าอันนี้ใครจะเอาผู้หญิงผู้ชายใครเอา <laughs> <laughs> ปวดหัวเนาก็เป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่าอันนี้นะปวดหัวเนาก็คือจริงแต่จริงๆแล้วโรคมุสตกิของผู้หญิงนะท่านดีขัดสะโพกแสบในอกบริโภคอาหารไม่รู้รสไม่รู้รสนะครับเกิดเพื่อโลหิตช้ําแสดงว่าเกิดจากสาเหตุจากโลหิตมันช้ำนะเกิดจากสาเหตุ โลหิตช้ำนะครับนี่มาดูปรารมิหะเมืม่อกี้จะไม่ได้แบ่งปรามิหะแบ่งออกเป็นอีกกี่จำพวกครับยี่ <20. S 1> <20. S 2> สิบแบ่งออกเป็นสันาคาขใช่ไหมสันาคาตสี่องค์กสู่ช้ำรั่วไส้ด้วน,นาาอ่าแล้วก็อุปทมอย่างละสี่ก็เป็นห้าสี่ยี่สิบใช่ไหมนี่มาดูสันนัขสีจ่จำพวก สันทคานเราเคยเห็นอยู่ในเป็นเรื่องของอะไรของเส้นใช่ไหมเส้นสันทัอ่าสันทัศนปัตตคารตรัตคาตอันนี้กล่าวมันมันพูดถึงเรื่องเส้นนี้สันทัศน์สี่ยงพวกคืออะไรบ้างสันทัานเกิดเพื่อโลหิตแห้งจําชื่อก่อนแล้วกันที่รายละเอียดอาจจะไม่ได้จําชื่อให้ได้ก่อนชื่อแท้ทั้งสามที่สองอย่างสันธัานเกิดเพื่อการหรืออาจจะเราจะเรียกอย่างว่าตรีสันทัาต เกิดเพื่อการสันนิคาตเกิดเพื่อปัตตะคาตหรือโทสันนคาตหรือสันนคาตเกิดเพื่อก่อนแห้งเริ่มเยอะแล้วนะโลหิตแห้งเกิดเพื่อการเกิดเพื่อปัตตะคาตเกิดเพื่อก่อนแห้งนี้มันมีมาสาเหตุมาจากอะไรคำว่าสันคสสนคาตสันนคาตมีสาเหตุจากอะไรบ้างมาดูนะครับ สันนคาตมาดูสันนคาตเกิดเพื่อโลหิตแห้งอันแรกเลยโลหิตแห้งบังเกิดแก่สตรีแสดงว่าต้องเกิดกับถ้าบังเกิดกับสตรีก็เพราะโลหิตเดินไม่สะดวกคุมกันเป็นก้อนประมาณเท่าฟองไข่ติดกระดูกสันหลังข้างในผู้หญิงเราเนี่ยบางทีมีปัญหาปวดหลังปวดหลังบางทีก็อาจจะบอกว่าเกิดจากโลหิตเดินแล้วโลหิตมันติดกระดูกสันหลังบางทีก็พูดกันอย่างนี้นะ ทำให้ปวดหลังอาการเจ็บสันหลังนะครับบิดตัวต้องบิดตัวอยู่เรื่อยจุกแน่นหน้าอกดังจะขาดใจนะคือเลือดมันไม่ออกไม่สะดวกนั่นเองผู้หญิงเราเนี่ยมาฤดูไหเกี่ยวกับฤดูด้วยไหมน่าจะเกี่ยวกับฤดูด้วยนะนะเดินไม่สะดวกถ้าบังเกิดกับบุรุษก็ได้เห็นไหมนั้นะโรคนี้เกณฑ์เป็นได้ได้ผู้หญิงผู้ชายถ้าผู้หญิงก็ ไปคุมแล้วไปเกาะไข่สลังแต่ถ้าผู้ชายนี้เกิดเพราะไข่ต้องพิฆาตคําว่าไข่ต้องพิฆาตคืออะไรถูกกระทําหรือเราเรียกอาจจะเรียกอย่างว่าโอปกะมิกะมิกะอะไรมิกะพาดโอปกะมิกะพาดคือการถูกทุบท้องโบยตีถูกกระทําต้องราชอาญาถูกประหารถูกกระทําอะไรพวกนี้หรืออาจจะถูกต้นตกต้นไม้อุบัติเหตุต่างๆนะครับก็เป็นสาเหตุให้ช้ำไหม ช้ำนะช้ำในอกโลหิตก็เกาะกันเป็นก้อนดานถ้าผู้หญิงจะไปเกาะที่สันหลังแต่ผู้ชายไปเกาะก็เกาะที่ช้ำในอกนะเหมือนกระถูกกระทำนั่นเองนะอาการเป็นไงครับถ้าเราโดนบัติเหตุเข้าไปโดนถูกทุกโ,โดนกระทืบสักสิบยี่สิบคนเงี้ยนะช้ำในนะเสียดแน่นยอกสันหลังนะไปหมดละทำให้ร้อน เขาบอกว่าหมายเหตุตรงนี้ดีนะอาการทั้งสองอย่างนี้กินยาร้อนโลหิตจะละลายออกมาเป็นริ่มเป็นก้อนไหลลงสู่ทวารหนักเราเรียกอาการนี้ว่าอสันโลหิตอสันโลหิตเป็นอาสาทิยโรคคำว่าอาสาทิยโรคคืออะไรถู้ไหมเออโรคที่รักษายาก,ก,ก,าากถูกต้อง และโรคที่รักษาไม่ได้เรียกว่าอะไร,รอาสา,าที่ยาโรคคือโรครักษายากถ้าโรครักษาไม่ได้ไม่ใชไ่ไม่ใช่แล้วก็มีโรคที่รักษาได้ยาปะยาโรคนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก็ดู อันนี้เราเลือกอสันอสันโลหิตนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นลักษณะอย่างนี้เรานึกว่าเราจะต้องเอายาร้อนให้กินเพื่อที่จะไล่เลือดออกมาใช่ไหมแต่ถ้าปรากฏว่าเอายาร้อนให้กินเนี่ยก็จะทําให้เลือดมันออกมาเป็นริมเป็นก้อนไหลลงสู่ทวารหน,นักนะครับก็จะทําให้รักษายากนะเป็นอสันโลหิตเลยอันนี้เมื่อกี้เกิดเขาเรียกสันนคาฆเกิดเพื่ออะไร โลหิตแห้งอะโลหิตแห้งมีสองกรณีถ้าผู้หญิงเกิดจากโลหิตเดินไม่สะดวกถ้าผู้ชายเกิดจากอะไรเออใครต้องพิฆาตถูกถองโบยตีย<ม>นะนองี้ก็ต้องแบ่งนะต่อไปสันนิษฐานเกิดเพื่อาการ